โย่ ไปวันนี้เราจะไปดูดิน ที่เราไถตั้งแต่วันที่ 26 วันนี้เป็นวันที่ 1 มีนาคมผ่านไป 3 วัน มาดูว่าดินของเราที่ตากไว้แล้ว 3 วันจะเป็นยังไงไปดูกัน
รังผึ้ง
ไหน อ๋อมาไม่ต้องสนใจมันแล้วจะไปเหยียบมันทำไม
มันตายแล้ว น้ำผึ้งมันไม่มีแล้ว แถมยัง เป็นมา ป้า ไอชวนลูกลงไปจริงเหรอ
มาลงมา
โอ้ น้องหมามาด้วย
มา เร็ว ลงมาเลย โอ้นุ่มมาเร็ว มาเดินลงมาเดินลงมาค่อยๆเดินลงมาได้อยู่ มาค่อยๆสไลด์ลงมา เอามานี่มาเอาน้ำมา มา
อย่าลงไปอ่ะ
เดินลงมา เดินลงมาได้ค่ะมันจะมีขั้นบันไดอยู่ค่ะ <coughs> มาเดินลงมาเลยมาเลย มา คันนี้ลงมา โอ้ย มาเดินลงมาเลยเดินลงมาเลย นี่คือดินที่ผ่านการ ตากแดดมาแล้ว3 วันนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีส่วนที่แห้งแล้วก็ส่วนที่แฉะอยู่นะครับ นี่นะ ดินที่ดีนะครับที่ผ่าที่เราสามารถจะ เขาเรียกว่าดินสุกนะฮะ ถ้าเรา เดินมาใกล้ๆนะครับแล้วเราทำการเคาะแบบนี้นะครับ แล้วดินมันแตกนะครับ แล้วมาเคาะแล้วดินมันแตกร่วนตุยนะครับนั่นแหละคือเขาเรียกว่าดินสุกนะครับ ตอนนี้เรามาลองทำการวัดค่า pH ดินดูนะครับ นี่ดินมันยังเหนียวอยู่เลยนะครับเพราะว่าเพิ่งผ่านการตากแดดมาได้แค่3 วันนะครับ ยังเหนียวแน่นอยู่เลยนะครับเหนียวแน่นตึบนะครับเห็นไหมฮะ ก็มีแค่ชั้นบนบางส่วนที่เขาเรียกว่ามันไอ้นี่แล้วนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราจะมาลองวัดค่า pH ดินที่นี่ดูนะครับว่าดินที่นี่มี pH เท่าไหร่ เดี๋ยวน้องนุ่มช่วยเทน้ำตรงนี้ให้ป๊าป๊าหน่อยค่ะ
ตรงไหนคะ ตรงไหน
ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย นี่นะ
จัดไป กี่เมตรกี่นาที
เทไปเลยเทตรงนี้เลย เทหมดเลย เราจะทำการวัดค่า pH ดินน้ำตรงนี้นะครับว่าดินมี pH เท่าไหร่นะครับทุกคน นี่นะครับ นี่คือ เครื่องวัดค่า ดินของเรา เราจะปักลงไป หลังจากที่เราลดน้ำเข้าไปแล้วนะครับเราจะปักลงไป ชืบ ชืบ
ตรงไหนเนี่ย มา
เป็นเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ยังมาได้อีบ๊อบบี้มันยังมาได้เลย
แถ ม โอ้ยมองไม่เห็นเอาใหม่
จอมกวนมันมาแล้ว
นี่นะครับ ปักลงไปแล้ว มาดูว่าค่า pH ดินเท่าไหร่นะครับ pH ต่ำนะครับ <laughs> ทำไมมันขึ้นแบบนี้
18 0 18โอ้0 0 0โอ
เดี๋ยวกันเอ้ยเอาใหม่เอ้ย
เราไม่มีน้ำแล้ว น้ำอยู่นู่น
ฮึบ ดินมี pH ต่ำมากนะครับมันเลยขึ้นแบบนี้นะฮะ ไม่รู้ว่า ดินมี pH ค่อนข้างต่ำ ต้องใส่ปูนขาว แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์ นะครับถ้าเราวัดค่าดินออกมาได้ค่า pH อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ค่าของดินออกมา4เองนะครับดินที่นี่ อ้าวเดี๋ยวเราลองไปวัดตรงขี้เลนตรงนั้นหน่อยนะครับว่าจะมีค่า pH เท่าไหร่นะครับ ไปใหม่ ตรงนี้ก็คือเป็น pH ที่ต่ำมากนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปลองวัดตรงนู้นดูอีกที มีค่าเท่าไหร่นะครับ
วันนี้อยากกลับบ้านแล้วอ่ะ
ป้าเดี๋ยวป้าทำงานเสร็จเดี๋ยวกลับบ้านกันนะครับมีผู้ช่วยมาด้วยเต็มเลยนี่เห็นไหม
โอ๊ย
ไป ผู้ช่วยนะครับผู้ช่วยร้านนุกดาวเรืองนะครับมี2คนนะครับโอ้ โหก็เดเบ้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าให้
ลองตรงนี้
อย่าเฮ้ย
ตรงนี้มันแฉะอยู่แล้ว
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นเฉยๆ
ใน นี้มันแฉะออก ในนี้มันแฉะออกตรงนี้ โอ๊ย ตรงนี้มันแกะลุ่มโดนไปแล้วหนึ่งช็อต
ใช่นุ่มโดนแล้วหนึ่งช็อตเหรอคะ ไหนโดนยังไงคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปล้างเอา
เดี๋ยวลองตรงนี้นะทุกคน
ตรงนี้เหรอ
จิ้มจวดลงไปเลยว้าบบึ้ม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 
เอ้ยเอ้ยแล้วพากันไปทำไมตรงนั้นน่ะคะนิ้ง
บน
โอ้ pH ต่ำจริงด้วยครับทุกคน
ไหน48 อ๋ออีกละอีกละ
pH ต่ำมาก แล้วมาเดินลุยขี้โคลนกันทำไมพวกเด็กๆว้าย
ขี้โอน
ชอบเลยเท่ pH ต่ำมากเลยแบบนี้
เท่าไหร่
ต่ำเลยอะ ต่ำกว่า4อีก
ต้องไปล้างก่อนนะ
เหรอ
ใช่
แล้วเราต้องเติมอะไรคะ
ปูนขาวอย่างเดียวเลยครับ
ไป ลาก่อนนะ
pH คืออะไรคะ
pH ต่ำต้องบำรุงดินด้วยปูนขาวเพราะปูนขาวมีค่าเป็นด่าง
ปูนขาวเป็นอะไร
pH ต่ำมีความเป็นกรดใช่ครับ ที่นี่มีดินเป็นกรดมากนะครับ
แต่หญ้าขึ้นเขียวสวยอยู่นะเนาะ
ดิน ใช่ดินกรดมากจะทำให้พืชขาดธาตุแคลเซียมนะครับ ทำให้ผลผลิตที่ได้ออกมาจะไม่ค่อยได้คุณภาพเท่าไหร่ ยิ่งถ้าเป็นผลผลิตพวก ที่เป็นลูกนะครับที่เป็นลูก ถ้าเป็นมะเขือเทศนะครับก็จะ ก้นแตกนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะ ทำยังไงต่อไป กับดินแบบนี้ โอเคครับ บาย